สังคมเนี้ยส่วนมากแล้วกันนะแม่งนับถือคนรวยไม่นับถือคนดีรวยมึงก็โดนด่าเก่งมึงก็โดนด่าดังมึงก็โดนด่าถ้าจะทำดีแล้วโดนด่าจะทำทำไมแต่ผมเลือกที่จะทำหลายๆคนอาจจะมองภาพแม่งโทนบางแคแม่งเป็นเซียนพระหาแดกกับพระขายพระกินจนมีวันนี้นู่นนี่นั่นหลอกชาวบ้าน ก็แล้วแต่พวกมึงคิดอะเป็นพ่อค้าพระรับเช่าพระซื้อพระขายพระไม่ให้กูขายพระให้กูขายสับปะรดหรือไงเอาง่ายๆคนบนโลกนี้อะแม่งจะรวยได้อะแม่งขายอะไรครับแม่งขายความสามารถถ้าเกิดว่าคุณแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้อะเขาจะมาหาคุณเหรอเช่นเดียวกันผมก็มีวิชาความรู้ที่จะแก้ปัญหาให้คนผมก็เอาวิชาความรู้เนี่ยมาขายผิดเหรอคนอาจจะมองว่าผมแม่งอย่างนั้นอย่างนี้เคยไปดูสิ่งที่ผมทำมั่งหรือเปล่าผมทำมูลนิธิเนี่ยผมทำตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยอุปกรณ์เนี่ยรถน้ำดับเพลิงรถพยาบาลสถานที่ก็ให้กับมูลนิธิเพื่อทำมูลนิธิโดยตรงช่วงโควิดเนี่ยผมมาเอาคนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ติดโควิดแล้วไม่มีโรงพยาบาลเอาไปโรงพยาบาลสนามกระจายศูนย์ต่างๆเนี่ย 3,000 กว่าเคสนะครับอันนี้มีตัวเลขยืนยันชัดเจนทำมามากมายคนไม่เคยเห็นคนเห็นว่าไอ้โทนแม่งสร้างภาพทำบุญเอ้าฮิปพายถ้ากูไม่สร้างภาพมึงจะเห็นกันไหมแน่นอนแหละในสังคมมันมีการคืนให้กับสังคมหลายรูปแบบแต่ผมเลือกที่จะให้แบบนี้คุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ยช่วยคนเนี่ยแล้วเวลาสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยเขากลับมาแล้วเขาบอกว่าขอบคุณมากนะที่ช่วยลูกเขารอดช่วยพ่อเขารอดช่วยแม่เขารอดมันโคตรมีความสุขเลยอยากทำอะไรถ้าคิดว่าทำดีหนึ่งไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเถอะครับความดีเนี่ยมันอยู่กับเราบุญใครทำใครอิ่มใครกินใครได้ผมบอกให้บุญมันเหนือกว่าอะไรทั้งปวงมันอยู่ที่ว่าคุณจะทำในรูปแบบไหนแค่ผมบอกให้นะคุณไม่ทำชั่วก็เป็นบุญแล้วนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันควรทำและสังคมมันจะน่าอยู่